อีกหนึ่งตัวอย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวเลมอนใบด่างเนี่ยคือมาฝากไว้ที่ต้นมะนาวแป้นพิจิตรได้ เพราะฉะนั้นไม่แตกต่างกันเลยท่านผู้ชมครับคือ มะนาวยักษ์ของเราคือมะนาวยักษ์ของเราลูกใหญ่ๆโตๆเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเราก็คือมาฝากไว้ที่มะนาวแป้นพิจิตรได้ เพราะว่า มะนาวก็คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันคือสปีชีส์เดียวกันอะไรเงี้ยเนื้อเยื่อเข้ากันได้ดีมากเลยท่านผู้ชมก็สรุปแล้วว่าคือเราทำแบบนี้คือเอามาฝากไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเราไม่มี คือวิธีการฝากแบบนี้เป็นการไม่เสี่ยงสวัสดีทักทาย FC เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ ช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆวันนี้ท่านผู้ชมครับคือ พาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ บริเวณตรงที่เล้าเป็ดนะฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าคือหน้าเล้าเป็ดอย่างที่บอกครับท่านผู้ชม มีต้นมะนาวอยู่ที่นี่หลายต้นนะฮะท่านผู้ชมครับเปิดว่า ได้ทางสวนได้กิ่งมะนาวยักษ์มะนาวลูกใหญ่ๆลูกโตๆท่านผู้ชมครับ ได้มาจาก แม่ครูสาวิตรีแม่ครูสาวิตรีเนาะแม่ครูสาวิตรีคือแม่ครูสูงวัยใจเกษตรส่งมาจากจังหวัดขอนแก่นท่านผู้ชมครับแม่ครูส่งกิ่งพันธุ์ มะนาวยักษ์มาให้ เป็นกิ่งพันธุ์ที่แบบว่าเป็นกิ่งสดท่านผู้ชมครับกิ่งสดก็คือบรรจุมาในขวดน้ำดื่มแบบนี้ท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วก็อยู่ได้หลายวันเลยฮะท่านผู้ชมลักษณะแบบนี้เนาะกิ่งสดมาเสร็จแล้วก็วันนี้เราจะมาสำรวจดูว่า กิ่งพันธุ์ที่บนต้นของเราคือเราจะฝากกิ่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะฝากกิ่งนี้เพิ่มว่าเราปักชำก็ไม่ได้เนาะเพิ่มว่าเป็นกิ่งสดมาแบบนี้คือไม่ใช่กิ่งตอนก็เลยเราต้องหาวิธีทางลัดก็คือว่าใช้วิธีทางลัดได้ไหมคือฝากกิ่งไว้คล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับมะม่วงที่เราที่สวนที่เราเคยฝากกิ่งไว้ท่านผู้ชมครับแล้วก็สะเดาอะไรประมาณนี้สะเดาที่เราฝากกิ่งไว้กับต้นตอ พันธุ์ดั้งเดิมพันธุ์พื้นเมืองของเรานะท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาฝากนะฮะท่านผู้ชมครับฝากมะนาวฝากกิ่งมะนาวฝากกิ่งมะนาวสดของแม่ครูสาวิตรีสูงวัยใจเกษตรเนี่ยท่านผู้ชมครับคือ ไว้ที่กิ่งมะนาวของเราเพราะว่าเราไม่ต้องการตอนกิ่งมะนาวแล้วก็ออกไปปลูกที่อื่นเพราะว่าของเรามีเยอะอยู่แล้ว พอกินอยู่แล้วท่านผู้ชมครับก็เลยว่าคือแบบก็เลยแบบฝากขออนุญาตฝากกิ่งไว้คล้ายๆกับเราฝากกิ่งอะไรนะ ฝากกิ่งเลมอนอะไรเงี้ยเลมอนเนาะเลมอนใบด่างอะไรประมาณนี้ไว้บนต้นมะนาวอะไรประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการฝากกิ่งสดเนี้ยไว้บนต้นมะนาวอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมครับอยู่ที่ต้นมะนาวแล้วท่านผู้ชมครับคือมะนาวแป้นพิจิตรนะฮะท่านผู้ชม เบื้องต้นเราคือจากต้องเดินสำรวจก่อนนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า ก่อนหน้านี้เรามีความคิดว่ากิ่งกระโดงสูงขึ้นไปเนี่ยคือเหมาะมากเลยสำหรับที่จะตอนกิ่งใช่ไหมฮะแต่เผอิญว่า มะนาวของเราคือโอ้ท่านผู้ชมครับแต่ละต้นคือมีลูกเต็มต้นเลยแล้วคือเยอะมาก ก็พอกินในครอบครัวเราแล้วท่านผู้ชมครับก็เลยว่าคือเผอิญว่าสิ่งที่เรายังไม่มีในสวนก็คือเนี่ยอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมเผอิญว่าแม่ครูท่านให้กิ่งมะนาวยักษ์ที่สวนเรายังไม่มีปลูกนะท่านผู้ชมครับลูกใหญ่ๆโตๆอะไรเงี้ยน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็อยากได้มาขยายพันธุ์นะแต่ว่าคือเราชอบวิธีทางลัดหมายถึงว่าคือเราจะเสียบเราจะฝากยอดไว้ตรงนี้ฝากยอดมะนาวยักษ์ไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็เราค่อยตอนออกไปพอเขาติดดีแล้วมีกิ่งแก่แล้วเราค่อยตอนออกไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปเดินสำรวจดูมีกิ่งเยอะไหมอะไรประมาณนี้พอที่จะฝากได้ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับคือตรงสามกิ่งด้านบนที่ชี้ไปด้านนู้นก็คือเป็นกิ่งใหญ่ๆนั่นเลยท่านผู้ชมครับคือเราจะต้องตัดยอดด้านบนนี้ทิ้งไป แล้วก็คือไม่ต้องเสียดายลูกมันลูกเขานี่คือแบบ ด้านล่างก็คือแบบเยอะอยู่แล้วท่านผู้ชม ตรงบริเวณทรงคุ้มด้านล่างก็คือเยอะอยู่แล้วเหลือกินอยู่แล้วพอกินอยู่แล้วนะท่านผู้ชมก็ ส่วนด้านบนเราก็คือจะคือเสียบยอดไว้ด้านบนนะคุณผู้ชมครับและแล้วการฝากยอดของ มะนาวลูกใหญ่ๆมะนาวยักษ์ท่านผู้ชมครับก็เป็นอันเรียบร้อยท่านผู้ชม โดยที่เราฝากยอดไว้แล้วก็หั่นยอดของเขา มาทางด้านทิศใต้ท่านผู้ชมครับทิศใต้เนาะเวลาเขาออกยอดมาปุ๊บเขาจะมีได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันตั้งเช้ายันเย็นอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับก็คือหันหน้าไม้ไปทางทิศใต้ทั้งหมดทุกกิ่งเลยท่านผู้ชมครับนี่คือความสะดวกสบายของเราแต่ว่าท่านผู้ชมครับความยากของต้นไม้ต้นนี้ความยากของ ชนิดพืชต้นนี้คือยากตรงไหนรู้ไหมฮะท่านผู้ชมยากตรงที่ว่าเขาเป็นไม้ที่มีหนามนั่นเองเวลาเราทำขั้นตอนการทำเสียบยอดโน่นนี่นั่นคือเราจะต้องเลาะกิ่งเลาะหนามออกทุกตากิ่งอะไรเงี้ยท่านผู้ชมครับ นี่คือความยุ่งยากเนาะแต่ว่าคือถามว่าเราง่ายไหมสะดวกไหมวิธีของเราที่ฝากกิ่งไว้บนต้นมะนาวแป้นพิจิตรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ มะนาวยักษ์มะนาวยักษ์มะนาวใหญ่ลูกใหญ่ๆโตๆคือแบบ ฝากยอดไว้ที่นี่แล้วก็ ไว้บนต้นตอของมะนาวแป้นพิจิตรเนี่ยคือถามว่ายากไหมก็คือไม่ยากนะท่านผู้ชมอย่างที่บอกความยากก็คือ <laughs> มะนาวเขามีหนาม <laughs> นะท่านผู้ชมครับมะนาวเขามีหนามเนาะกว่าจะเลาะกิ่งได้ออกได้แต่ละกิ่งอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ควรระวังหนามด้วยระวังหนามของมะนาวนะฮะท่านผู้ชมก็นั้นแล้ว เราก็เลยเสียบยอดไว้ที่ต้นนี้เสร็จแล้วก็ ท่านผู้ชมครับพอกิ่งนี้เขาแตกยอดมาเนาะพอกิ่งนี้เขาแตกยอดมาใช่ไหมครับท่านผู้ชมกิ่งใหม่เขาแตกยอดมาปุ๊บเสร็จแล้วก็คือยอดเขาเจริญเติบโตดีแล้วก็ใบเขาแข็งแรงหมายถึงว่าใบได้ใบจริงแล้วอะไรเงี้ยใบเขากิ่งใบได้ใบจริงใบแก่แล้วอะไรประมาณนี้เราค่อยมาตอนช่วงไหนตอนช่วงนี้เลยท่านผู้ชมครับตอนใกล้ๆตรงนี้ฮะตอนกิ่งออกอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าคือสะดวกสบายเพราะว่ามะนาวนี้สามารถตอนกิ่งได้ตลอด ตลอดทั้งปีอยู่แล้วท่านผู้ชมมะนาวเนาะมะนาวคือเป็นไม้ที่พิเศษอย่างนึงคือตอนกิ่งตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยตอนกิ่ง ช่วงเวลาใดก็ได้อะไรเงี้ยหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวอะไรประมาณได้หมดเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่คือ อีกวิธีหนึ่งที่บอกว่าคือถ้าได้ยอดมา ถ้าได้ยอดพันธุ์มาแบบนี้คือสามารถที่จะมาฝากไว้ แบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลไหนก็ได้ท่านผู้ชมครับคือไม่ว่าจะเป็นมะม่วงก็คือฝากไว้ที่ต้นมะม่วงอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมก็คือมะนาวก็คือฝากไว้ต้นมะนาวอะไรประมาณนี้คือฝากไว้ได้เลยเสร็จแล้วค่อยๆตอนออกทีหลังอะไรประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมอันนี้คือเขาเรียกว่าวิธีการ ฝากยอดเนาะ <laughs> ฝากยอดไว้ตรงนี้ <laughs> ฝากยอดไว้ที่กิ่งอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วค่อยตอนออกภายหลังอะไรเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้คือเป็นคล้ายๆกับที่อย่างที่บอกครับคล้ายๆกับที่เราฝากยอดไว้ที่เลมอนไปที่ต้น มะนาวแป้นพิจิตรที่ท่านผู้ชมเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ ท่านผู้ชมเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามะนาวแป้นพิจิตรเลมอน ใบด่างเนี่ยคือมาฝากไว้ที่ต้นมะนาวแป้นพิจิตรได้เพราะฉะนั้นไม่แตกต่างกันเลยท่านผู้ชมครับคือมะนาวยักษ์ของเราคือมะนาวยักษ์ของเราลูกใหญ่ๆโตๆเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย เราก็คือมาฝากไว้ที่มะนาวแป้นพิจิตรได้เพราะว่ามะนาวก็คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันคือสปีชีส์เดียวกันอะไรเงี้ยเนื้อเยื่อเข้ากันได้ดีมากเลยท่านผู้ชมก็สรุปแล้วว่าคือเราทำแบบนี้คือเอามาฝากไว้ก่อนก็ได้คือวิธีการฝากแบบนี้เป็นการไม่เสี่ยงก็คือถ้าเรานำมีกิ่งสายพันธุ์มีกิ่งพันธุ์ มานิดเดียวเสี่ยงเพราะว่าปักชำแล้วก็คือจะไม่งอกจะไม่ได้ผลอะไรประมาณนี้คือมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยนี่แหละคือลดความเสี่ยงไปได้คือโดยการฝากยอดไว้ที่ต้นตอ ชนิดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะฮะพืชชนิดเดียวกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ท่านผู้ชมครับก็แบบนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมคือเป็นการสะดวกด้วยนะฮะท่านผู้ชม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทำไปแล้วก็ได้ตั้งหลายกิ่งนะท่านผู้ชมครับคือหลังจากนี้ก็เราก็คอยมาดูแวะมาดูเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม ว่าใช้เวลากี่วันเขาจะมียอดใหม่ให้เราเห็นอะไรเงี้ยท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ กดติดตามช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีนะครับ